ปิดแพ็คใหม่ 150 ซอง ล่าตำนานจากชุดใหม่ Lost City of Un'Goro ผม pre-order ทั้งชุดใหญ่และชุดเล็กมาเหมาเลย พี่จาก LilightShop นะครับ ไปตามกันได้ครับ ภารกิจเปิดซองของเราวันนี้ เราจะมาล่าการ์ด quest ของแต่ละคลาสกันครับ ซึ่งเรามีของ Demon Hunter Paladin และ Hunter แล้วนะครับ เหลือของ Mage ของ Priest ของ Rogue อยากได้ของ Rogue มากครับ เพราะผมชอบเล่น Rogue อยากได้ตำนานของ Rogue ด้วยโอปูผู้ลอบเร้น quest Shaman ก็น่าเล่น quest Warlock ก็น่าสนุก quest Warrior ซึ่งน่าจะยอดนิยมที่สุดแน่นอนครับและ Death Knight สุดท้าย Druid มาดูกันว่าทั้ง 150 กว่าซอง เราจะได้การ์ด quest ของทุกคลาสครบกันไหม rate ของแพ็กการ์ดในเกม Hearthstone ที่หลายคนอาจไม่รู้คือการ์ดระดับตำนานจะการันตีอย่างน้อย 1 ใบในทุกๆ 40 ซอง ถ้าคุณเปิดมาแล้ว 39 ซอง แล้วยังไม่ได้การ์ดตำนานสักใบ ซองที่ 40 จะการันตีให้แน่นอน อัตราเฉลี่ยการได้การ์ดระดับตำนานคือประมาณ 1 ใบในทุกๆ 20 ซอง แต่ไม่ใช่การันตีนะครับ แค่เฉลี่ย และยังมีระบบอีกอย่างที่หลายคนอาจลืมคือ เปิด 10 ซองแรกของชุดใหม่ จะการันตีการ์ดระดับตำนานอย่างน้อย 1 ใบ ใช้ได้เฉพาะในแต่ละ expansion เปิดเซตใหม่ครั้งแรกเท่านั้น งั้น 150 ซอง ต้องได้การ์ดตำนาน 7 ใบ ตามค่าเฉลี่ย ก่อนจะไปสุ่ม เพื่อเพิ่มอัตราการ rate เราจะเปลี่ยนหลังการ์ดที่ได้มาใหม่กัน สีเขียวเหนียวซับ ลุยครับ เรามีแพ็กการ์ดสีทองล้วน 10 ซอง แพ็กการ์ดธรรมดา 144 ซอง เปิดที่ธรรมดาก่อนซองแรก ซึ่งปกติก็จะได้การ์ดระดับหายากอย่างน้อย 1 ใบในซองนะครับ ซองแรกยังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ สุ่มซองที่ 2 ได้สีทอง แต่เป็นระดับหายากเริ่มมาครับ มีแต่หายากจริงๆ ขอคั่นรายการด้วยซองสีทองครับ ไม่ขออะไรมาก ขอตำนาน1ใบ ได้การ์ดระดับสุดยอดเฉย คุ้มแล้วครับ เปิดซองธรรมดากันต่อครับ ตอนนี้เปิดไปแล้ว 7 ซอง สุดยอดมาอีก1ใบของโลกด้วย ตอนนี้เปิดไปแล้ว 17 ซอง เฉลี่ยได้ตำนาน 20 ซอง เรามีโอกาสได้ตำนานเยอะมากครับตอนนี้ ก็ยังไม่มา ขอคั่นรายการอีกรอบ จากคุณซองสีทองครับ rate ได้ตำนานจะได้ไปอยู่ที่ซองสีทอง ซองสีทองต้องเล่นตัวหน่อยครับ ขอซองหน่อย มาว่ะทุกคนของจริง ไม่ออกแพ็คธรรมดามาออกซองสีทองนี่เอง ฮีเลนตำนานของ Death Knight มา จะได้ใช้ไหมไม่รู้ เน้นสวยงามพอครับ เปิดแพ็คธรรมดากันต่อ แต่ rate น่าจะคนละแพ็คกันครับ แพ็คธรรมดาตอนนี้มีโอกาสได้ตำนานเยอะมาก 80% ถ้ามันเฉลี่ย 22 จริงๆนะ ซองที่ 20 ครับผม มาดูกันว่าจะตามค่าเฉลี่ยพื้นฐานหรือเปล่าเฮ้ยมาจริงครับทุกคน ตามทฤษฎีเป๊ะๆแต่ไม่ได้ quest อะเป้าหมายของเราคือได้ตำนาน quest ได้คือจะเอาศอกจริงๆ ทฤษฎีใช้ได้ผล แปลว่าอีก 22 เราก็จะได้อีก แต่ถ้าได้ก่อนมันก็น่าจะรับใหม่หรือเปล่า ก็รอดูไปพร้อมกันครับหนทางยังอีกยาวไกล อีก100 กว่าซองแน่ การระดับสุดยอดของ Death Knight ตัวนี้เก่งครับ ได้ใช้แน่นอน แพ็คที่104นะทุกคน เราจะได้ตำนานอีก1ใบ บับบับบับเฮ้ยโอ้โหตำนาน2ใบครับทุกคน ของจริงไม่ต้องถึงตำนาน104ใบ เอาตรงนี้เลยโอ้ตำนาน2ใบใน1แพ็คอะครับแต่ก็ยังไม่ใช่ตำนาน quest ที่เราต้องการอยู่ดีนะมันออกยากจริงการที่เราอยากได้มันจะไม่มาแปลว่าตอนนี้มันน่าจะรีแล้วนะครับจากซองตอนนี้เหลือ114ซองอีก20ซองก็คือซองที่94โอกาสตำนานมาครับลุยกันต่อยาวๆ เดินทางมาถึงแพ็คที่104แล้วครับทุกคนครึ่งทางแล้วครับอีก10ซองอยากได้ตำนาน quest บ้างอ่ะเฮ้ยมาเฉยทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ยไม่ใช่94แต่เป็น104ครับเอาแปลว่าตอนนั้นมันไม่รีหรอว่าเราน่าจะรีแหละแต่เราน่าจะโชคดี rate เราน่าจะโหดครับก็ไปเติมกับเพจรีไลท์นะคุณก็ได้ rate ดีๆแบบนี้นะครับไม่ได้อวยนี่ลีแห่งปล่องภูเขาไฟการ์ดตำนานของ hunter ไหนตำนาน quest เราล่ะเกรดแบบไหนได้แบบนั้นว่าทุกคนเป้าหมายอีก20ซองต่อไปคือซองที่84ครับไปกันต่อ พบกับรายการซองการ์ดสีทองอีกครั้งครับซองสีทองตอนนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรมากละครับตามมีตามเกิดไปได้การ์ดระดับสุดยอดเฉยไปครับไปแพ็คธรรมดากันต่อ ซองที่85แล้วครับใกล้ถึงซองที่84ค่าเฉลี่ยการได้ตำนานของเราแล้วครับจะมาใหม่ทฤษฎีของเรายังไม่มาว่ะทุกคนแต่มันก็ไม่การันตีครับแค่โอกาสในการได้การ์ดตำนานมันเยอะครับอาจจะเป็นซองต่อไปหรือเปล่าตอนนี้เราได้การ์ดตำนานมาแล้ว5ใบนะครับขอจดไว้ดีกว่าจะได้ไม่ลืมซองนี้ก็ยังไม่ออกซองต่อไปมาแน่ๆโอกาสได้ตำนานเยอะมากครับตอนนี้อาจเป็นซองต่อไปหรือซองต่อไปมีแต่การหายากทางนั้นเปิดต่อไปครับชิวๆไม่รีบยังเงียบอยู่ครับเราได้การ์ดใบนี้ครบแล้วครับทุกคนตอนนี้จะ25ซองแล้วนับจากที่เราได้ตำนานใบล่าสุดครับเฮ้ยโอ้มาแล้วครับนี่ฮะอยู่เฉลี่ยที่20จริงๆได้ซองที่25ก็ไม่เกินค่าเฉลี่ยครับถือว่าโอเคนะอย่างน้อยเราก็ไม่ได้แบบเกลือขนาดนั้นยังตามค่าเฉลี่ยอยู่แต่ยังไม่ได้การ quest ที่เราต้องการนะเนี่ย อีก20ซองต่อไปซองที่60ครับโอกาสได้ตำนานอีกครั้งไปกันต่อครับผม อ้าวได้ก่อนเฉยได้ตำนานที่เราอยากได้ด้วย rate ได้ตำนานเราดีนะเนี่ยสงสัยเติมกับเพจรีไลท์ใครสนใจไป pre เลยครับ pre ได้วันสุดท้ายคือวันที่8กรกฎาคมนะครับ rate น่าจะ reset แล้ว20ซองต่อไปคือซองที่55ครับ ซองสีทองล้วนอีกครั้งครับที่จริงมันสามารถเปิดทีเดียวได้หลายใบนะครับแบบนี้ผมก็เพิ่งทำเป็นเหมือนกันต้องกดค้างนะครับไม่ก็กด spacebar แต่มันไม่ลุ้นก็ไม่ขลังครับเปิดทีละใบดีกว่าโอเคครับยังไม่ได้อะไรสักอย่างมุมมองไปซองธรรมดาดีกว่าครับ ใกล้ซองที่60แล้วครับจาก22ล่าสุดมาลุ้นกันว่าจะมาอีกหรือเปล่าตามค่าเฉลี่ยทฤษฎีของเราจะมาไหมนะบึ๊บบึ๊บบึ๊บโอเคยังไม่มาฮะโอเคเราจะคั่นรายการด้วยซองสีทองครับผมเราจะเปิดทุก10ซอง50ซองมาเปิดทีหนึ่งแล้วกันสีทองก็ผมก็ไม่ได้ลุ้นอะไรนะก็ชิวๆไปโอเคก็ไม่มีอะไรมากครับซองสีทองเราได้ตำนานสีทองมาแล้วก็คุ้มแล้วครับโอเคซองที่60ตำนานจะมาหรือเปล่าชึบชึบชึบยังนิ่งครับผมหน้าซองต่อไปแหละ ผ่านไป4ซองก็ยังไม่มาทุกคนรอบนี้มาช้ามาไม่ตามนัดแต่ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะครับแค่ได้ legend เหรอใกล้เกลือนี่แหละอะไรอ่ะเฮ้ยมาแล้วครับรอบนี้ลีลานะแต่ได้การ์ด quest แล้วผมโอเคยังให้อภัยกันได้การ์ด quest ของ Death Knight ก็น่าจะได้เล่นอยู่นะก็ถือว่าดีครับผมได้ใบแรกหรือเปล่าจากที่เราสุ่มมาทั้งหมดเนี่ยโอเคครับเริ่มต้นได้ดีอยู่แต่ก็52นะอีก40กว่าเองนะน่าจะได้การ์ด quest ไม่ครบนะทุกคนตอนนี้ซองที่54อีก20ซองต่อไปคือซองที่34ครับตำนานมีโอกาสมาลุยกันต่อยาวๆ จะแพ็คที่34แล้วตำนานเราก็เกือบได้10ใบอยู่นะน่าจะ rate ปกติ rate ไม่แย่ครับแต่มีการ์ด signature ยังไม่โผล่มาเลยผมเห็นในกลุ่มมีแต่คนดวงดีทั้งนั้นได้การ์ด signature กับตำนานในซองเดียวอ่ะโคตรโหดอ่ะชาติที่แล้วพี่เขาทำบุญด้วยอะไรเนี่ยอยากได้บ้างอ่ะถ้าคนมันจะได้ก็คือได้จริงๆซองที่34ผ่านไปแล้วยังไม่มาครับจะเปิดซองสีทองอ่ะเกิดตำนานสีทองจะออกอีกรอบอย่างไรวี่แววไปซองธรรมดากันต่อครับแต่ก็มีวี่แววใกล้แล้วครับแถวนี้แหละไม่เกินซองที่30หรอกเริ่มปวดมือแล้วเหมือนกันนะเนี่ยซองที่32ผ่านไปซองที่31ก็ยังไม่มาซองที่30มาซองนี้แหละ มาแล้วการ์ด quest ของ Druid ครับการ์ด quest มารัวๆแล้วครับสวยงามตามท้องเรื่อง quest นี่เหมือน token Druid จะกลับมานะครับเดี๋ยวไปลองเล่นในโหมด tavern brawl ให้ดูครับผมตาม rate แต่ก็ late อยู่นะจากซองที่34ไปซองที่30ตอนนี้เฉลี่ย25ซองต่อตำนาน1ใบครับงานเป้าหมายต่อไปคือซองที่4เกือบหมดอะแปลว่าการ์ดตำนาน quest เราจะได้ไม่ครบครับส่วนการ์ดระดับสุดยอดผมไม่ได้นับเลยแต่ก็น่าจะเกือบครบแหละเปิดไปตั้ง150กว่าซองถ้าไม่ครบก็ใช้ดัตแก้ปัญหาครับไปเปิดกันต่อใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ยมาก่อนกำหนดการนะเนี่ยเพิ่งผ่านไป16ซองจาก29ตอนนี้ซองที่13 rate ดีเฉยได้การ์ด quest ด้วยดีสุดๆแปลว่าเราจะไม่ได้ legend แล้วนะครับถ้าได้คือดวงดีครับต่อจากนี้ดูไหมว่าจะจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้อยากเปิดให้เสร็จแล้วอยากไปเล่นแล้วไม่เอาอะไรแล้วใกล้หมดแล้วครับ10ซองสุดท้าย5ซองสุดท้ายแล้ว ไม่ได้การ์ดตำนานจริงๆว่ะทุกคน2ซองสุดท้ายแล้วเฮ้ยเราอย่าเพิ่งหมดหวัง2ซองสุดท้ายอาจจะอยู่ไม่ซองใดก็ซองหนึ่งซองสีทองแหละซองธรรมดาที่แสนพิเศษซองสุดท้ายของเรามีเซอร์ไพรส์ไหมนะ ปับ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 ไม่มาอ๋อเราจะได้ตำนานสุดท้ายจากซองสีทองนี่เอง เห <laughs> มือนหลอกตัวเองอะ มาไหมมาไหมไม่มาครับโอ้โหจบไปแล้วผม150กว่าซองเราไปสรุปกันดีกว่าว่า150กว่าซองเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างดูดิมันจะการ์ดครบหรือเปล่าวิได้การ์ดอะไรเนี่ยโอ้สุ่มเปลี่ยนไปธรรมดาได้ signature มาเฉยวิธีการ์ดเต็มเลยอะแต่มีหมดแล้วแล้วก็ได้คะแนนซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนนี้ไปทำอะไรเหมือนกันอนาคตน่าจะแบบเอาคะแนนนี้ไปแลกเป็นทองก็ดีนะ <laughs> ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมคะแนนนั้นเนี่ยหรือว่ามันมีอะไรที่ผมไม่รู้โอเคเราไปดูคอลเลคชันที่เราสุ่มได้ครับผมกดไปตรงนี้กดที่ Lost City ฮะนี่คือการ์ดที่เรามีกดสร้างการ์ดครับผมแล้วจะดูว่าเราขาดการ์ดไปไหนบ้าง Death Knight นี่เราได้การ์ด quest เราขาดการ์ด epic นะขึ้นน้ำมันดิบแล้วก็ขาดตำนานเอ้ยไม่ได้ขาดดิเราได้ดิไอตำนานของ Death Knight เนี่ยเราได้สีทองมานะก็ถือว่าไม่ขาดหรือเปล่าพอมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าสายสะสมก็ขาดแหละแล้วก็ Demon Hunter เราได้ quest สีทองมานะนี่แล้วก็ขาดการ์ดสุดยอด1ใบตัวต่อโกริชิก็เกือบครบนะเราได้การ์ดตำนานมาหมดแล้วของ Demon Hunter นักกีฏวิทยาโทรุอันนี้ไม่ใช่เราสุ่มได้นะอันนี้เราได้จากที่เราซื้อแพ็คนะนี่มันสุ่ม Legendary ให้เลยแล้วก็ดูอิดแล้วก็ได้การ์ด quest มาครับผมคือสภาพผืนป่าเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันก็ขาดการ์ดสุดยอดว่าจากชีวิตอีกหนึ่งใบแล้วก็ตำนานดูอิดครับโอเคข้ามไปเลยแล้วก็ Hunter เราได้ quest มานะห่วงโซ่อาหารก็ไปนี้เราได้จากที่เรา pre-pack นะแล้วมันสุ่มให้ แล้วก็นีลีครับผมขาดการ์ดสุดยอด2ใบนะสำหรับ Hunter ไปที่ Mage อะ Mage เราไม่ได้การ์ด quest นะซึ่งผมอยากเล่นเหมือนกันนะมันดูสนุกดี quest Mage แต่เราไม่ได้ครับผมก็เอาเล่นไปค่อยครับในวันจริงนะครับวันที่9แล้วการ์ดที่เหลือเราได้ครบหมดเลยเนี่ย Mage เนี่ยทำเป็นเล่นการ์ดตำนาน Mage เราก็ได้นะ Paladin เราได้ quest มาแล้วนะผมอันนี้ก็สุ่มได้จากการ pre-pack นะได้เป็น signature ด้วยแต่ไม่ได้การ์ดตำนานธรรมดาได้แค่ signature แล้วก็ขาดตำนานใบหนึ่งขาดสุดยอดใบหนึ่งครับผมแล้วได้ตัวนี้สีทองเลยนะไอสุดยอดนะไอจระเข้ฟาดหางพีเราก็ไม่ได้ quest นะแต่พีทผมว่า quest มันอ่อนผมก็ไม่อยากเล่นด้วยก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็แล้วตำนานของพีทมาได้ตัวหนึ่งครับอาชัยออสส่วนที่เหลือของพีทเราได้หมดเลยนะสุดยอดได้หมดไม่ขาดส่วนโลกเสียดายครับเราไม่ได้ quest โลกนะอยากได้เหมือนกันซุ่มรอจังหวะส่วนที่เหลือเราก็ได้หมดนะในตำนานโอปูผู้รอบเลนเสียดายจริง quest โลกเนี่ยอยากได้ครับอยากเล่นแล้วก็ Shaman นะผม Shaman แล้วก็อด Shaman ก็น่าเล่นเหมือนกันนะผมมันเล่นสนุกอะดูจากเอฟเฟกต์แล้วมันน่าจะเล่นสนุกอะครับ quest Shaman แล้วก็ตำนาน Shaman แล้วก็ไม่ได้นะที่เหลือสุดยอดเราได้หมดได้สีทองแล้วส่วน Warlock เราได้ครบหมดแล้วครับผมทั้ง quest ทั้งการ์ดตำนานของ Warlock ทั้งสุดยอดน่าจะเป็นเพราะว่าเราได้ skin มันมาใหม่หรือเปล่ามันเลยอวยเราเนี่ยใน skin ใหม่ได้จาก pre-pack นะไอ้นกมันเป็นนกเปล่าวะหรือว่ามันเป็นอีกาหรือเป็นเป็ด Warrior โอ้โห Warrior ก็น่าเสียดายครับผม quest นี้ก็น่าเล่นมากแล้วเราไม่ได้ด้วยการ์ดตำนานของ Warrior อีกใบแล้วก็ไม่ได้ส่วนการ์ดเป็นกลางเราไม่ได้การ์ดตำนานนะเอลิผู้นำทางการนี้น่าขามากครับผมแต่เราก็ไม่ได้เจ้าเมืองอีโซเราก็ไม่ได้ผมสุดยอดใบนี้เราก็ไม่ได้ที่เหลือเราได้หมดนะ เราได้ตำนานไดโนเสาร์เต่าล้านปีมาแต่การใบนี้แจกนะโอเคครับแล้วก็ได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วสรุป 154 ซอง รวมซองสีทอง ได้การ์ดตำนานทั้งหมด 10 ใบ ไม่นับรวมกับการ์ดตำนานที่เราได้จากพรีออเดอร์นะครับ ใครที่อยากพรีออเดอร์ชุดใหม่ ก็ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ ว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราจะซื้อ เราไปดูลองเล่นกันสักนิดหน่อยดีกว่า หอมปากหอมคอ warm รอ ก่อนที่การ์ดจะเข้า
สนับสนุนโดยเพจ r e l a n S นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีทั้ง Pre-Order Tavern Pass BG Pass skin ซองการ์ด Runestone นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ ได้ของดีได้ของถูกนะครับ แถมได้สนับสนุนพี่ด้วยเนาะอย่าลืมมาสนับสนุนรีไลท์กันเยอะๆนะครับมึง
deck แรก Quest Warlock ที่ได้ skin มาใหม่ แล้วก็ได้การ์ดครบหมดด้วย deck ตาแรกทรงดีมากครับ Quest คือการเล่นการ์ดชั่วคราว 6 ใบ แล้วเราจะได้รอยแยกนรกมา ซึ่งไอ้รอยแยกมันจะเรียกปีศาจแบบสุ่มออกมา ปีศาจก็มีแบบจู่โจม ได้ยั่วยุมี reborn แล้วก็ได้จู่โจมแต่มีดูดเลือด ก็เรียกมาได้อย่างละ1 turn แต่ต้องเอา minion ของเราไปบูชายัญถึงจะเรียกออกมาได้ deck มี win condition คือเรียก minion ออกมาได้เรื่อยๆ แต่ผมว่าทรัพยากรมันหมดเร็วไปอะ deck มันไม่สมบูรณ์ได้แหละ แต่ทรงมาดีครับแล้วก็แพ้ aggro ด้วยครับเพราะเราทำ quest ไม่ทันหลายตาเลยโดน aggro นวดหน้าตายก่อนเพราะว่า deck นี้ก่อนจะทำ quest ก็คือการเคลียร์แทบไม่มีเลยนะอันนี้มีแต่การทำ quest ทางนั้นเลย พอเจอ aggro มาเยอะแบบเนี้ย minion เต็มสนามแบบเนี้ยเราเคลียร์ไม่ได้นะครับเคลียร์ไม่ไหวทำอะไรไม่ได้เลย มันก็มีอีก list หนึ่งแต่ผมไม่ได้เล่น list นั้นนะเพราะว่าการ์ดไม่ครบก็เลยเล่น list นี้แทนเพราะว่าการ์ดมันครบกว่านะครับแต่ก็ผมว่าเล่นสนุกอยู่นะ deck เนี้ยแต่มันก็ไปไม่ถึง 6 win ครับผม deck ต่อมา Quest Druid คล้าย deck Token Druid ที่เน้น spam board เยอะๆทำ quest แล้วเราจะได้อาวุธมาตีแล้วจะ buff minion 2-2 ถือว่าเก่งเลยครับหลาย deck ไม่สามารถเคลียร์บอร์ดเราได้ไวขนาดนั้นทำให้เราทำ quest เสร็จไวเสร็จ turn 4หรือ turn 5ถึงแม้เราจะทำ quest ไม่เสร็จเราก็สามารถ buff minion ได้จากผู้ช่วยฟักไข่และอำนาจแห่งพงไพรเพราะ deck นี้ spam board ได้ไวมาก buff แล้วก็ยิ่งเคลียร์ยากเข้าไปอีกแต่ก็จะแพ้ deck ที่มี damage AOE เยอะๆเคลียร์เก่งๆครับทำ quest ก็ไม่เสร็จตั้งบอร์ดก็ไม่ได้ แต่ได้มา 5 win เอาเรื่องเพิ่งเคยเล่น deck นี้ครั้งแรกนะเนี่ย deck สุดท้ายที่ได้ไปลองเล่นคือ deck Quest Murloc ของ Paladin เราไม่ได้เห็น Murloc ในโหมด standard มานานแล้ว Murloc กลับมาอีกครั้ง quest สามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆ คือการ summon Murloc ออกมาให้ครบ 5 ตัว พอครบ 5 ตัว Murloc ก็จะบวก1บวก1ไปเรื่อยๆ stack กันไม่มีสิ้นสุดคล้าย Imbue Druid ที่ minion ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ deck เก่งเลยครับคล้าย deck Quest Druid เมื่อกี้เลยแต่ผมคิดว่าเล่นง่ายกว่ามากและต่อกรกับ deck control ได้ดีกว่าอีกด้วยเพราะ minion เราจะมี stat ที่เยอะขึ้นเรื่อยๆทำให้เคลียร์เท่าไหร่ก็เคลียร์ไม่หมดสักทีแถม damage ยังมากอีกด้วยเผลอแป๊บเดียวโดนตีหน้าตายแล้วได้เก่งมากครับผมว่าติด meta แน่นอนดูดิครับตัวก็ใหญ่แถมยังมีพลังแห่งพวกพ้องอีกหรือที่เรียกว่าหมาหมู่นั่นเองใครจะสู้แก๊งพี่เขาไหวได้มา 6 win เลยของรางวัลตามนี้ครับและนี่ก็คือผลการเปิด 150 ซองจาก Lost City of Un'Goro ได้ตำนานมา 10 ใบการ์ดหลักๆก็แทบจะครบทุกคลาสแล้วก็ถือว่าคุ้มมากสำหรับคนที่จะเริ่มต้นหรือเติมเพื่อเต็ม meta วันแรกผมเองก็ลองเอาการ์ดใหม่ไปเล่นใน deck เกมท้าประลองพิเศษทั้ง 3 deck แล้วสนุกมากได้เล่น deck ใหม่ๆสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะซื้อแพ็คดีไหมตอนนี้ยังพรีออเดอร์ได้ถึง 8 กรกฎาคมนี้เท่านั้นฝากผู้สนับสนุนคลิปนี้ร้านรีไลท์ด้วยนะครับแล้วเจอกันอีกทีหลังแพ็คเข้า 9 กรกฎาคมอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณที่ดูจนจบครับผม